บ้านโมเดิร์นที่สุดของความทันสมัย เพราะไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคก็ยังกลมกลืนลื่นไหลไปตามกระแสปัจจุบัน ลูกค้าหลายท่านมาเยี่ยมชมที่นี่ก็ส่งเสียงเดียวกันว่าทำไมบ้านที่นี่เหมือนบ้านในเมืองกรุงเทพ ใช่ค่ะ ความตั้งใจเราต้องการให้ทันสมัยเหมือนในกรุงเทพ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี ห้า ปี สิบ ปี บ้านก็ยังดูสวยทันสมัยเรายังนำแนวคิดเอาสายไฟฟ้าสายไฟเบอร์อินเทอร์เน็ตลงใต้ดิน
และเรา
ซึ่งค่าใช้จ่ายสูงมาก โครงการชั้นเดียวอื่นๆไม่นิยมทำกัน เราอยากให้ลูกค้าที่อยู่บ้านของเราได้อยู่บ้านที่มีคุณภาพ สังคมคุณภาพ อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี ปลอดภัย มีรปภรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถนนกว้าง ไม่แออัด มีสวนสีเขียวสไตล์อังกฤษอีกด้วย บ้านคือจุดเริ่มต้นของครอบครัว ทำให้ทุกท่านมีความสุขในทุกๆวันนะคะ เลือกโครงการ The Common pluakdaeng แม่น้ำคูซอยหนึ่ง